สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่ในหัวข้อเรื่องสีอุณหภูมิผิวและชนิดสเปกตรัมของดาวฤกษ์กันนะคะ โดยจุดประสงค์การเรียนรู้ในหัวข้อนี้ก็คือ อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสี อุณหภูมิผิวและชนิดสเปกตรัมของดาวฤกษ์ค่ะ เรามาดูภาพนี้กันก่อนนะคะ ซึ่งภาพนี้แสดงให้เห็นการตีเหล็กโดยถูกทำให้ร้อนขึ้นนั่นเอง คิดว่าเมื่อแท่งเหล็กเนี่ยทำให้ร้อนขึ้นจะมีสีและอุณหภูมิแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวให้ลองคิดแป๊บหนึ่งแล้วเรามาดูกันว่าความเห็นตรงกันหรือไม่นะคะ จากรูปแท่งเหล็กนะคะ จะเห็นว่าเมื่อแท่งเหล็กถูกให้ความร้อนนะคะ อุณหภูมิแต่ละส่วนของแท่งเหล็กเนี่ยเปลี่ยนไปเนาะ โดยสีของแท่งเหล็กก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะนั่นแสดงให้เห็นว่าอุณหภูมิผิวและสีของแท่งเหล็กมีความสัมพันธ์กัน โดยบริเวณที่มีสีเหลืองขาวบริเวณปลายแท่งเหล็กนะคะ ก็จะมีอุณหภูมิสูงกว่าบริเวณที่มีสีค่อนไปทางเข้มเช่นสีส้มหรือสีแดงตามในรูปนี้นะคะ คราวนี้เราลองมาดูภาพดาวฤกษ์ทางด้านขวามือกันบ้างค่ะ ดาวฤกษ์ในภาพนี้มีสีที่แตกต่างกันนะคะ บางดวงก็จะมีสีน้ำเงิน ส่วนบางดวงก็จะมีสีเหลือง ดังนั้นแล้วนะคะ ดาวฤกษ์ซึ่งมีสีแตกต่างกันเนี่ย อุณหภูมิผิวของดาวฤกษ์จะสัมพันธ์กับสีของดาวฤกษ์หรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราเก็บคำถามนี้ แล้วก็มาหาคำตอบพร้อมกันในกิจกรรมค่ะ ที่มีชื่อว่าสีอุณหภูมิผิวและชนิดสเปกตรัมของดาวฤกษ์ค่ะ จุดประสงค์ของการทำกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือวิเคราะห์และอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสีอุณหภูมิผิวและชนิดสเปกตรัมของดาวฤกษ์ค่ะ ก่อนเริ่มทำกิจกรรมเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนดีกว่านะคะ ว่าเราต้องเตรียมอะไรกันบ้าง อันดับแรกเลยค่ะ จะเป็นตารางแสดงข้อมูลสีอุณหภูมิผิวของดาวฤกษ์นะคะ โดยคอลัมน์ซ้ายมือของเราจะเป็นดาวฤกษ์ชื่อดาวฤกษ์ที่กำหนดให้นะคะ แล้วก็คอลัมน์กลางจะเป็นสีของดาวฤกษ์ค่ะ ส่วนคอลัมน์ทางขวามือสุดจะเป็นอุณหภูมิผิวนะคะ หน่วยเป็นเคลวินค่ะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีตารางแสดงข้อมูลชนิดสเปกตรัมสีและอุณหภูมิผิวของดาวฤกษ์ด้วยค่ะ โดยคอลัมน์ทางซ้ายมือสุดจะเป็นชนิดสเปกตรัมของดาวฤกษ์นะคะ และคอลัมน์กลางจะเป็นสีของดาวฤกษ์ที่สัมพันธ์กับชนิดสเปกตรัมนั้นค่ะ ส่วนคอลัมน์ขวามือสุดจะเป็นอุณหภูมิผิวโดยประมาณนะคะ มีหน่วยเป็นเคลวินค่ะ ตอนนี้คิดว่าเตรียมเอกสารทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เรามาดูวิธีการทำกิจกรรมกันต่อเลยค่ะ โดยข้อที่หนึ่งนะคะ ให้ศึกษาตารางข้อมูลสี อุณหภูมิผิวของดาวฤกษ์ที่กำหนดค่ะ จากนั้นเรียงลำดับดาวฤกษ์ตามอุณหภูมิผิวจากอุณหภูมิสูงนะคะ ไปอุณหภูมิต่ำค่ะ เมื่อเรียงลำดับดาวฤกษ์ได้แล้วนะคะ ก็ให้ระบุชนิดสเปกตรัมของดาวฤกษ์โดยให้สัมพันธ์กับสีและอุณหภูมิผิวนะคะ ดังตัวอย่างตารางบันทึกผลการทำกิจกรรมตามนี้เลยค่ะ ซึ่งประกอบด้วยนะคะ ก็คือชื่อของดาวฤกษ์ค่ะ อุณหภูมิผิวโดยประมาณเป็นหน่วยเคลวินนะคะ แล้วก็สีของดาวฤกษ์และสุดท้ายเป็นชนิดสเปกตรัมค่ะ จากนั้นแล้วนะคะ ก็ขอให้จำแนกดาวฤกษ์ตามเกณฑ์ที่ตนเองกำหนดพร้อมทั้งระบุเกณฑ์ที่ใช้ด้วยนะคะ ภาพนี้ก็แสดงตัวอย่างการบันทึกผลค่ะ ที่สามารถนำไปปรับใช้ในการทำกิจกรรมได้นะคะ ก็ให้เขียนเป็นจำแนกได้เป็นกี่กลุ่มตามนี้ค่ะ ก่อนเริ่มทำกิจกรรมให้ลองเขียนสมมติฐานกันก่อนนะคะ ดาวฤกษ์ที่มีสีแตกต่างกัน จะมีอุณหภูมิผิวและชนิดสเปกตรัมแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรค่ะ ตอนนี้คิดว่ารับทราบวิธีการทำกิจกรรมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เริ่มทำกิจกรรมได้เลย แต่สิ่งที่ต้องทำในกิจกรรมเลยนะคะ หนึ่งก็คือบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็ระบุเกณฑ์ที่ใช้จำแนกดาวฤกษ์ รวมทั้งตอบคำถามท้ายกิจกรรมด้วยค่ะ ตอนนี้น่าจะทำกิจกรรมกันเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูผลการทำกิจกรรมกันเลยค่ะ จากกิจกรรมนะคะ เราจะพบว่าสามารถจำแนกดาวฤกษ์ตามชนิดสเปกตรัมได้ เจ็ด กลุ่มด้วยกัน ดังนี้เลยค่ะ คือ O B A F G K แล้วก็ M นะคะ ซึ่งสามารถแสดงได้ตามตารางซ้ายมือค่ะ เรียงลำดับนะคะ จากดาวอัลนิแท็กค่ะ เป็นดาวรวงข้าว ดาวไรเจล ดาวหัวใจสิงห์ ดาวซิริอัส A ดาวเวกา ดาวโพรซิออน A ดวงอาทิตย์ ดาวคาเพลา ดาวเอปซิลอนอินดี้บี ดาวปริชาติ และสุดท้ายเป็นดาวเบเตจุสค่ะ ทั้งนี้นะคะคำตอบอาจแตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนกค่ะ ซึ่งเราสามารถใช้เกณฑ์อื่นๆจำแนกได้เช่น สีของดาวฤกษ์นะคะ หรืออุณหภูมิผิวของดาวฤกษ์ก็ได้ค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ จากกิจกรรม นักเรียนสามารถจำแนกดาวฤกษ์ที่กำหนดได้กี่กลุ่ม อะไรบ้าง และใช้อะไรเป็นเกณฑ์ค่ะ คำตอบค่ะ จำแนกดาวฤกษ์เป็น เจ็ด กลุ่มตามชนิดสเปกตรัม คือ O B A F G K และ M ค่ะ โดยเรียงลำดับจากอุณหภูมิผิวสูงไปอุณหภูมิผิวต่ำ ข้อ สอง ค่ะ ดาวฤกษ์ดวงใดที่มีอุณหภูมิผิวสูงสุด มีค่าเท่าใด มีสีและสเปกตรัมชนิดใดค่ะ คำตอบคือดาวอัลนิแทกมีอุณหภูมิผิว สามหมื่น เคลวิน มีสีน้ำเงิน และมีสเปกตรัมชนิด O ค่ะ ข้อ สาม นะคะ ดาวฤกษ์ดวงใดที่มีอุณหภูมิผิวต่ำที่สุด มีค่าเท่าใด มีสีและสเปกตรัมชนิดใด คำตอบก็คือดาวเบเทลจุสมีอุณหภูมิผิว สามพันห้าร้อย เคลวิน มีสีแดงและมีสเปกตรัมชนิด M ค่ะ สุดท้ายนะคะ ข้อ สี่ อุณหภูมิผิวของดาวฤกษ์มีความสัมพันธ์กับสีและชนิดสเปกตรัมอย่างไร คำตอบก็คือดาวฤกษ์ที่มีอุณหภูมิผิวต่างกัน จะมีสีและชนิดสเปกตรัมแตกต่างกัน โดยดาวฤกษ์ที่มีอุณหภูมิผิวสูงจะมีสีน้ำเงิน และชนิดสเปกตรัม O ส่วนดาวฤกษ์ที่มีอุณหภูมิผิวต่ำจะมีสีแดง และชนิดสเปกตรัม M ค่ะ เมื่อตอบคำถามท้ายกิจกรรมกันแล้วนะคะ ลองเขียนสรุปผลการทำกิจกรรมกันค่ะ จากกิจกรรมนะคะ พบว่าดาวฤกษ์แต่ละดวงมีสีแตกต่างกัน โดยสีของดาวฤกษ์นั้นสัมพันธ์กับอุณหภูมิผิวและชนิดสเปกตรัมของดาวฤกษ์ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ผลการทำกิจกรรมของเราสอดคล้องกับสมมติฐานที่ตั้งเอาไว้หรือไม่คะ
ตอนนี้ทำกิจกรรมกันเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับหัวข้อนี้กันเลยค่ะ จากกิจกรรมเราสามารถจำแนกดาวฤกษ์ได้เป็น สาม แบบด้วยกันนะคะ นั่นก็คือใช้อุณหภูมิ ใช้สี หรือใช้ชนิดสเปกตรัมเป็นเกณฑ์ค่ะ โดยนักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเองนะคะ ก็ได้ถ่ายภาพสเปกตรัมของดาวฤกษ์หลายแสนดวงเลย แล้วก็จัดกลุ่มนะคะของดาวฤกษ์เป็น เจ็ด กลุ่มด้วยกันค่ะ ตามชนิดสเปกตรัมนะคะ และเรียงลำดับกลุ่มของดาวฤกษ์ตามอุณหภูมิผิวค่ะ จากตารางซ้ายมือก็จะเห็นนะคะว่าเรียงจากอุณหภูมิผิวสูงนะคะ ไปอุณหภูมิผิวต่ำนั่นเองค่ะ โดยเราจะเห็นว่าชนิดสเปกตรัมนะคะ O จะสัมพันธ์กับสีน้ำเงินนะคะ ชนิดสเปกตรัม B สัมพันธ์กับสีน้ำเงินแกมขาวค่ะ ชนิดสเปกตรัม A สัมพันธ์กับสีขาว ชนิดสเปกตรัม F สัมพันธ์กับสีขาวแกมเหลือง และชนิดสเปกตรัม G นะคะ สัมพันธ์กับสีเหลือง ชนิดสเปกตรัม K สัมพันธ์กับสีส้ม แล้วก็สุดท้ายนะคะ ชนิดสเปกตรัม M สัมพันธ์กับสีแดงค่ะ จากตารางเมื่อสักครู่นะคะ ลองคิดกันดูนะคะว่าถ้าหากกำหนดให้ดาวกอมีชนิดสเปกตรัม O และดาวขอมีชนิดสเปกตรัม M ดาวทั้งสองเนี่ยจะมีสมบัติแตกต่างกันในด้านใดบ้างแล้วก็อย่างไรค่ะ จากคำถามเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ ก็จะเห็นว่าสิ่งที่แตกต่างกันเลยนั่นก็คือดาวฤกษ์เนี่ยมีสีและอุณหภูมิผิวแตกต่างกันนะคะ โดยดาวกอมีชนิดสเปกตรัม O มีสีน้ำเงิน ซึ่งมีอุณหภูมิผิวสูงกว่าดาวขอนะคะ ที่มีชนิดสเปกตรัม M แล้วก็มีสีแดงด้วยค่ะ ซึ่งจะเห็นนะคะว่าอุณหภูมิผิวเนี่ยสัมพันธ์กับสีผิวของดาวฤกษ์นะคะ และนอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็ยังสัมพันธ์กับกำลังส่องสว่างจึงทำให้ดาวฤกษ์แต่ละดวงเนี่ยมีสีและชนิดสเปกตรัมแตกต่างกันนั่นเองค่ะ จากที่ได้ศึกษามาทั้งหมดนะคะ ก็จะสามารถสรุปเนื้อหาภายในบทเรียนได้ว่า สีของดาวฤกษ์มีความสัมพันธ์กับอุณหภูมิผิว และชนิดสเปกตรัมของดาวฤกษ์ ซึ่งนักดาราศาสตร์นำมาใช้ในการจัดกลุ่มของดาวฤกษ์ตามชนิดสเปกตรัมค่ะ โดยสมบัติเหล่านี้ทำให้ดาวฤกษ์แต่ละดวงมีเอกลักษณ์มีความแตกต่างกันนะคะนอกจากนั้นแล้วเมื่อดาวฤกษ์มีสมบัติภายในเปลี่ยนไป ดาวฤกษ์ก็จะมีลักษณะภายนอกที่เปลี่ยนไปด้วย ซึ่งสามารถศึกษาต่อได้ในเรื่องของวิวัฒนาการของดาวฤกษ์
ค่ะ